เพราะรู้ดีว่าพลังงานคือหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ หน่วยงานต่างๆ จึงหันมาให้ความสำคัญกับการใช้พลังงาน และเร่งหาหนทางที่จะลดการใช้พลังงานให้มากที่สุด โรงแรม Imperial Queen's Park เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ซึ่งถือเป็นต้นทุนสำคัญของธุรกิจโรงแรม และเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการประหยัดพลังงาน โดยบริการบริษัทจัดการพลังงาน
โรงแรม Imperial Queen's Park อยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง มีห้องพัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ห้อง ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการจัดสัมมนาใหญ่ๆ ส่วนมากจะมากรุ๊ปเอสเตเลีย แล้วก็มีลูกค้าที่มาที่พักอย่างทัวร์พวกนี้ส่วนมากจะเป็นญี่ปุ่นจีน นั่นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในอาคารหลังนี้เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือระบบแอร์เรามีพร้อมนะโดยใช้ระบบเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาใช้งานที่นี่ โรงแรม Imperial Queen's Park เนี่ยใช้ไฟฟ้ามากใช้ไฟฟ้าอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ใช้น้ำมันเตาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณเดือนละประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน
แล้วทางคุณชัยโรจน์ก็ได้ปรึกษาว่าทางโรงแรมเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านฝุ่นควันจากหม้อไอน้ำนะครับซึ่งใช้น้ำมันเตาอยู่ ซึ่งผมได้มีโอกาสไปดูงานที่อิตาลีก็เลยนำมาเสนอทางโรงแรมนะครับในส่วนของตัวนี้ก็มีการการันตีผลประหยัดทางด้านพลังงานด้วย เราก็นำเสนอ proposal ผลประหยัดเบื้องต้นทำ baseline ก่อนติดตั้ง แล้วก็หลังติดตั้งการันตีผลประหยัดครับ
บริษัทจัดการพลังงาน Energy Service Company ESCO เป็นธุรกิจที่ให้บริการในด้านการอนุรักษ์พลังงานที่ให้บริการครบวงจร ตั้งแต่การให้คำปรึกษา การเสนอโครงการ การบริหารโครงการ การออกแบบทางวิศวกรรม วิเคราะห์การใช้พลังงาน ติดตั้งอุปกรณ์ และดำเนินงานสำหรับโครงการอนุรักษ์พลังงาน การจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับโครงการด้านพลังงานเป็นต้น โดยบริการของ ESCO จะต้องมีสัญญารับประกันผลการดำเนินงานที่มีกระบวนการตรวจวัดและพิสูจน์ผลการดำเนินการอย่างชัดเจน
พอครั้งแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยเห็นผลนี่เราก็มีการเชื่อมั่นบริษัทนี้สามารถเทคโนโลยีที่มาให้เราได้ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น heat pump เขาก็ไปศึกษาดูจะเอาตัวไหนมาให้เราลองดู heat pump เนี่ยคือเป็นเป็นเป็นระบบเทคโนโลยีที่ใหม่นะมองแล้วเนี่ยคุ้มค่ากับการลงทุน เพราะว่าถึงเราใช้ boiler ต่อไป สิ่งที่เราเจออยู่ก็คือจะมีปัญหาเรื่อง pollution กลับมา ตัว heat pump นี่เราใช้มาตรการที่ว่าเราลงทุนเองแต่ให้เขาประกันผลประหยัด เฉพาะ ESCO ตรงนี้ของชุดนี้เราลงทุนเองทั้งหมด ในขณะเดียวกันเราได้เงินสนับสนุนภาครัฐด้วยนะฮะ เราลงทุนเองแต่ให้เขาคุ้มครองผลประหยัด
ทั้งโรงแรมแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมก็ตามนะครับ คือ เอสโก้ เนี่ยจะมีข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะต้องการันตีผลประหยัดที่ได้นะครับ ขั้นต่ำว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ตามนั้นก็จะมีส่วนการชดเชยให้ ซึ่งการชดเชยเนี่ยอาจจะออกในรูปแบบเช่นอาจจะเป็นส่วนลด หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเงินที่เข้าไปเติมเต็มในส่วนของผลประหยัดได้นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงด้วยซ้ำเพราะมีการการันตีผลประหยัดให้ครับ
การลงทุนในรูปแบบ Guarantee Saving คือผู้รับบริการเป็นผู้ลงทุน โดยมี เอสโก้ ทำสัญญาพลังงานรับประกันผลประหยัดให้ ถ้าหากผลประหยัดที่ได้ต่ำกว่าที่ระบุไว้ในสัญญา เอสโก้ จะเป็นผู้ชดเชยส่วนที่ขาดให้ มาตรการติดตั้งระบบผลิตน้ำร้อนด้วยปั๊มความร้อน เทคโนโลยี heat pump
จุดมุ่งหมายของ heat pump เนี่ยเราต้องการได้น้ำร้อนเพื่อไปจ่ายให้แขก ปกติคอมเพรสเซอร์ทั่วไปเราก็ใช้มันทำความเย็นนะแต่นี่เปลี่ยนใหม่เอาครับเอาแทนที่ว่าจะเป็นความเย็นเอาความร้อนที่มันออกมาเนี่ยไป heat exchange กับน้ำเราจะได้น้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงขึ้นที่เข้าไปเนี่ยมันจะมาสามสิบเอ่อยี่สิบกว่าหรือสามสิบที่น้ำ return กลับมาเนี่ยนะแต่เรากล่าวว่าเข้าห้องแขกให้ได้ถึงห้าสิบห้าองศา แล้วเสร็จแล้วพอห้าสิบห้าองศาเป็นคอมเพรสเซอร์ที่มันทำงาน มันก็จะเอาตัวน้ำยาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำแล้วมันจะได้น้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงขึ้นมาใช้งานให้แขกส่วนลมเย็นที่ได้มาในการปกติของมันผลิตมันเนี่ยมันก็จะปล่อย blow ออกมาเราก็ไปใส่ในพวก Public Area เช่นในล็อบบี้เป็นอุณหภูมิที่ว่าคล้ายๆกับปีคูณก็ยังต่ำอาจจะได้ถึงอาจจะได้สูงถึงยี่สิบสี่ก็ได้ยี่สิบห้าก็ได้
ทำให้สามารถลดการใช้น้ำมันเตาได้ สามแสนหกหมื่น ลิตรต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้กว่า ห้าล้านสี่แสน บาทต่อปี ด้วยเงินลงทุนเกือบ สิบเก้า ล้านบาท สามารถคืนทุนภายใน สามปี หก เดือน
ประหยัดที่ได้รับกลับมาแรกๆเราก็มองเขากะว่าตอนแรกเขาบอกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะต้องจ่ายค่าไฟเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ขณะเดียวกันเราก็ลืมคิดไปว่าเราหยุด boiler เราลดน้ำไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และขณะเดียวกันเราไม่ต้องไปยุ่งยากกับการเดี๋ยวสั่งซื้อน้ำมันเตา น้ำมันเตาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรใช้อยู่ประมาณ สามวัน สี่ วัน เดี๋ยวก็สั่งเติมน้ำมัน ปัญหาเกี่ยวกับการรับน้ำมันเตานี่ยุ่งยากพอสมควร ตอนนี้เราเรามีโครงการต่อจากเฟสแรกก็คือว่าจาก heat pump เนี่ยเราใช้ตัว control เป็นระบบของ SCADA SCADA ก็คือส่วนที่เราสามารถดึงไปอ่านแล้ว control เป็น record ได้ ซึ่งปัจจุบันเราจะมีเฟสสองที่จะต่อขึ้นมาคุมอาคารหลังนี้ทั้งหมด
และเพื่อให้การอนุรักษ์พลังงานของภาคเอกชนอื่นๆ ประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกับโรงแรม Imperial Queen's Park ในส่วนของภาครัฐ ได้ดำเนินการส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน โดยใช้กลไกบริษัทจัดการพลังงานให้มีความแพร่หลาย โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน หรือพอพอกระทรวงพลังงาน ร่วมกับสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการอนุรักษ์พลังงาน ด้วยกลไกบริษัทจัดการพลังงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดตั้ง ESCO Information Center เพื่อเป็นศูนย์ประสานงานระหว่างผู้ประกอบการ แหล่งเงินทุน และบริษัทจัดการพลังงาน การจัดสัมมนาผ่านกิจกรรม Thailand ESCO Fair และจัดกิจกรรม ESCO Business Matching ในพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑล และภูมิภาค เพื่อให้ความรู้และให้ทุกฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อมูล รวมทั้งเพื่อให้สถานประกอบการ สามารถเลือกใช้บริการ ESCO ได้ตรงตามความต้องการ พัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรภายในโครงการมาโดยตลอด ด้วยการจัดการสัมมนา การฝึกอบรม การศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศเป็นต้น รวมทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับทางสมาคมบริษัทจัดการพลังงานไทย แหล่งรวม ESCO มืออาชีพสำหรับสถานประกอบการอีกด้วย นอกจากนี้ พอพอยังได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการลงทุน ด้านการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทน ESCO Fund เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในการสนับสนุนการลงทุนด้านการอนุรักษ์พลังงาน ให้กับผู้ประกอบการ หรือบริษัท ESCO นอกเหนือจากแหล่งเงินทุนจากธนาคารทั่วไป ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยง่ายอีกด้วย
ก็ฝาก เพื่อนๆที่มีความรู้ความสามารถลองมองเทคโนโลยีใหม่ๆกับบริษัท ESCO ที่เขานำเสนอนะเช่นเทคโนโลยีบางตัว แต่ที่มองส่วนมากจะเป็นอาคารเก่าๆที่พลังงานกินสูงนะฮะซึ่งสามารถลดต้นทุนการใช้จ่ายได้ก็คือมองเทคโนโลยีใหม่ๆ
รับประกันผลประหยัด ลดความเสี่ยงในการลงทุน ตรวจวัดพิสูจน์ผลด้วยมาตรฐานสากล สามารถจัดหาแหล่งเงินทุน ESCO บริษัทจัดการพลังงาน ลดความเสี่ยง รับประกันผลประหยัด สนใจข้อมูลเกี่ยวกับ ESCO ESCO Information Center